สาวออกเกมแล้วว่า
ด่ากันเดือดจัดแหละ
ไอ้คำว่ารักไปก่อน
อืม
No.
อ๋อฮะ
เจ็ดแค่
เราเปลี่ยนที่ลงเลย เราลงกำลังเลยไหม
อยากเป็นกล่อง
สามตี
ได้เป็นแน่อะครับ
ไม่ได้
โอ้โห
กล่องค่ะ
ยัดกระห้องสองตีเลย
โอ้โหประหยัด เออ ไอเด็กวีเลย มาดิ
มันออก
เข้ามาก่อน
มันวิ่งออกเลย
ไอ้เหี้ยยิ่งมาถือค่อย
เฮียมันได้ปืนมันได้ปืน โอ้โห ไอ้เด็กวีนเท่เท่มากสองตัวตรงนี้
เอาเลย กำลังแรงไปมีแต่ปืนลูกซอง
โอ้ย
มันมีอูซี่ตัวนึงมีปักอูซี่โคตรเจ็บเจ้าแบบปืนพกอ่ะ
อยู่ใส่อยู่ใส่ จบกัน
นี่ของนี้วะ
Mark the location.
เฮ้ยโอ้ซอยคู่โอเลย ไม่อยากวะ
บ่ไม่เยอะ
โอ้ มันเกิด
หมดหมดหมด
สวยเพื่อน
อยู่ทั้งนอกนอกอยู่เด้
ครับผม
เหลือแต่ตั้งผมว่าเต้ย ไอ้ฮอดูดาว
ขอจุกของกันแล้วกัน
เดี๋ยวก็รอ
ฮอดูดาวซ่องวะเฮียฮอดูดาวนอกฮอดูดาวนอก
เท่อย่าน็อกนะเท่อย่าน็อก
ฮอดูดาวนอกวะ
แป๊บนึงเพื่อนเติมน้ำแป๊บ
ไม่รู้ว่ามีจักโตมาสอนเนี่ยนะสิแลนไปแล้ววะ
โอ้ย
เอาเต้ยเอาเต้ย
ยิงกันเหรอ แล้วเพื่อน ตามเพื่อน
นี่ตัวเดียวว่าวะ นี่ตัวเดียวว่าใส่หมูมันไปใส่วะเนี่ย
โอเคเพื่อนโอเค หัวอยู่ข้างในอ่ะ เฮ้ยใครไม่ปืนไม่ทอมมี่อะตรงเนี้ยตรงฟาโลอะ
อีหลีน่ะ
ครับผม
โอ้อีหลีเอา
ไม่ใช่
ไปไหนเรา
ดียังได้ลูกซองเลยเนี่ย
โอ้โหปืนพกอ่ะไอ้เหี้ย2-1อ่ะ
ได้ลูกซองว่าจะตาย
ชื่อยังมันนอกเลยโคตรเจ็บอ่ะ
แต่ว่าคนนี่คือจบแล้วได้ยาวว่ามีเดือนไม่สำนีเด้
เอา เขามีอย่าใหญ่อยู่
แต่ต้องดักก็ได้
อย่าหาทำ มันไล่หู โอ้ จบละ บอลเตอร์เดี๋ยวพาไปแตกเลยเนี่ย เฮ้ย
มีคนแล่นอยู่
มีคนเล่นอยู่ต่อ
เอามันแมทรูปมันแมทตัวเดียวอ่ะ
สองตัวสองตัวอีกตัวนึงอยู่ไกลเห็นมั้ย เอาสองเอาสอง
แค่นั้นแหละพวกมึงอ่ะ
รถมารถมา
ไปมูนมามูนมา
จบ
เอ้ยรถชนกูไอ้เหี้ยรถไหลมาชน รถเพื่อนแม่มัน โหก้มกันไม่พักเลยนะแต่ละคนนะ ไอ้เก็บเจ็ดโน่โขบนี่หันคมมาเพื่อน
สุดยอด ตัวจะไปหาว่าไฟเดินยิงเขาตกรถแล้วให้ดาวอยู่
สุดยอดเลยนะ รถไหลชนเนาะ น่าเกลียดดีว่ะ เฮ้ยกูว่ะ ลุงก็มาวะ โอ้เจ้าระวังเด้อเจ้ายิงหัวหน้าใหญ่อ่ะ ปีศพมันคอ เหี้ยเอ้ยลูกยีแรง
ไปเอารถเท่าเลยก็
เฮ้ยไม่ใช่ศพนี้มีปืนดีนะศพนี้
เฮ้ยเต้ยเต้ยอยู่อันแล่นขึ้นมาแล้วอยู่ตามหา
ใช่ปะ
Enemies ahead!
โอ้โหถือเลยเฮ้ย
โอ้ ไม่ถือซองนั่นไม่ซอง
เท่ปะคนโมเมนบอสเท่
แม่นติ
มุ้ยสโคปตรงกระสุนวะ
ไปเดี๋ยวไปเอารถมาเดี๋ยวไป
มันหมอปั๊มยาอะไรกันเล่นนี่เมื่อกี้นี่
เอาเหรอ เอาเดี๋ยวมันนอนหลบกระสุน
เออ ใช่วะ
มันอยู่บ้านเตอะ
Enemies ahead!
ขอ
บอลวะ
เออบ่
เอาปะ เดี๋ยวเป็นรถมาครับ ตัวสีนี้หลุดบ่อยนะครับผม ไม่ทราบว่าเน็ตที่บ้านไม่ดีหรือว่าไงครับผม
โอ้โห ได้เด้อได้เด้อ
ตอบช่วยไหมครับ
เลยครับ
ไม่มีเด้อ อย่าหาทำเด้อ
เน็ตหลุดดีนะเราอืม เฮ้ยอย่าว่า
เน็ตไวไฟที่บ้านเราแรงมากเลยนะ300 เมกอะสนใจเปล่า
เบอร์สองเดี๋ยวเบอร์สองห่วงนะ
อืม มีสิทธิ์แล้วครับมีสิทธิ์แล้วครับ
ไม่รู้ดอก
เออก็นั่งข้างๆไง มีไหมเนี่ยโอ้โหบ้านนี้ก็ไม่มี มันจะปวด พอมีแต่มอไซค์ ไม่มีรถเลยว่ะเพื่อน
แต่เอามาใส่สองขั้นแต่
ขึ้นเขามี
มีรถหรือมีคนไร
ขึ้นรถเลย รถแดง
Marked a location.
ไปจอนะจอ
เอาขี่รถส้นวอตายเสยเลย
Marked a location.
คนมาเลย
บอดบอด
โอ้บอดหลายแล้ว
เอา ตีรถเฉยอย่างวะ
เปลี่ยนรถซะวะ ขี่มอเตอร์ไซค์รู้สึกว่ามั่นใจวะ
เอ๊ะความเร็วของปีศาจ ขับลงมาเดี๋ยวเฮาแว่น เดี๋ยวเฮาหลอดตีนเอาคนลวงรถก่อน
อย่าหาเห็ดเด้อ อย่าหาทำอย่าหาทำ กระตุกนะมันมีคนเลย
มีบ้านมีพี่
มี
รถทิมรถทิม
มี เดี๋ยวเทิงบ้านเทิงบ้าน
โอ้โหมาท่านกู
เทิงบ้านนี่ตัวนึง
โอ้โหลากเลยอ่ะ
ลากเลยเหรอ
อืม
ของตรงกำแพงนะ
เจอ โอ้ sorry เลยเจอ
จะใส่มาแต่
กำแพงแตกอ่ะพี่
อ๋อ
สายคุณเลย
นอกนอกนอก
สวย เยอะเท่ โอ้ยเหี้ยเอ้ยเที่ของ น้ำ
เดี๋ยวห้องปั๊มยาต้อง ตัวเดียวเลย
แม่นแม่น
มัน
สวย สวย มีคนแตกครับทุกคน
อืมพามาแตกจริงๆอะเนาะ
จบละ
อืม
คิดอีกแล้ว
พาล่วงรถเสยเลยเด้อ
หลบนี่ไม่พ้นหรือเปล่า
สกาคูณสี่จะไปหาเล่นเด้อ ดีจนมันมาวะ
อย่าหาทำ น้ำมันมันมีวะ
ว่าไม่คือกันนะ โอ้จบทั้งเขาเฮ็ดแก มันก็เหลือหลายอยู่วะ25คน
แล้ว
เหลือโคตรหลายอะ
มีใส่มือถือ
ต่ออีก10คิวไป
เออหัวจะได้2 คิว
ต่อ10คิว
หาน้ำมันก่อนนี่
เอาแล้ว เอาเราเติมก่อนได้บ่ นี่ระเบิดไฟอยู่เด้อ
เอาเรา
<laughs> เราเทใส่ก่อน
เราไปถั่วเนาะ
มันก็จำมาจากสมัยเรียนน่ะนะ
โอ้เขาจะมายิงกูระเบิดจะตีพอ น้ำมันมัว
นี่เดี๋ยวจะใส่ไว้ใช่ไหม
เฮ้ยมันยิงกันอะไรวะ ไปหรือเปล่า
นี่เด้อ โอ้ย
หลัง
Marked a vehicle.
ตามอะไรก็ซื้อได้วะ
หลัง
เยี่ยม
ก่อนนั้น
เพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาหลบด้วยกันเพื่อน มาหลบด้วยกันตรงนี้เลย มาหลบมาหลบ
เฮ้ย
ระวังระเบิดด้วย มา
เออ
มาหลบ
นั่นแหละ ตายแล้ว
สวย
ก็งั้นๆนะครับ
No.
ลานมาลานมาตรง
ก็งั้นๆนะครับ
No.
ก็งั้นๆนะครับ น้ำแข็งเต็มหน้าครับ
เฉย
จังได้ห้องกระโด
ก็งั้นนะครับ
ดลงรถลูกกระสุนเดียวสองนัดแนว <laughs> ยิงเขาสองนัดแล้วสองแม็กต่อไอ้เหี้ย
เมื่อกี้ดีตกหนาเลยเหรอ ดีนะรถแอบขี่ โอ้เป็นกอซ่าวะ
เตะรถมาหนาห้องวะ
หน้าตัวหัวเฮาเดี๋ยวที่ เฮ้ยเฮีย ขี่ลงมาไหนดอก เห็นกูบอกว่า เฮ้ยมันพี่ประเทศ
มันไปแล้ววะ ถ้าเห็นมันขี่ไปทางนี้บ่รู้ว่ามันไปซื้อได้หรอ
Enemies ahead!
เคยตั้ง ตรง
Marked a location.
ลงไปหนาเฮาพูไปไกลพู แหม โมมีอะไรตอนมันลงไอ้ดอกเมื่อกี้อะ
ที่มันพ่นกลับมาพ่นกลับมา
โคตรโล่งเลยดิ
ป่วยเถอะ
มันอยู่ใส่
ซอยเนี่ย
วนกลับมาอยู่
ข้างหน้าเลย แม่งเหมือนลูกไอ้เหี้ย
ยังไม่รู้หรอก
มันลูกก็บ้าแล้วเห็นมาแล้ว
มันเห็นนะ เอามาเห็นมันว่าเถอะ เขาจะโผล่ออกไปเยอะได้เขาโผล่แต่ยังมุม
มีแค่นี้แหละเอ้ย
เอา เอาดูว่าโคบเลยเฮียเอ้ยเนิร์ดโตกับมันตายฟรีอยู่ ขึ้นรถวะ
มันรอซื้อกูแท้เลย รถจากตัววะ
เป็นบกหมอฟ้าตัวนี้ เสือโครงกระดูก
น่าจะขึ้นเบิดวะ
ขึ้นรถไปหมดเลยบ่โค
น่าจะขึ้นเบิดวะห้องว่าเห็นเราว่าแต่มุมนี้
ระเบิดเด้ ระเบิดไฟระเบิดระเบิด
ซื้อนี่ว่าแต่
Enemies ahead!
เอ้ยบักหลายโต นี่มันแม่นๆเนี่ยครับ
เขามีรถบ่ เขามีสไนเด็ดไงเนี่ย ตัดรถได้บ่
ตัดว่าได้ว่ามันจอดหลังเนิน ป๊าด AW วะเต้ย ชุบได้ชุบได้ ไอ้โตลบเขามาขวาหน่อยเต้ย
สมมติไว้แล้วสมมติไว้แล้ว
ว่าแม่นมันอยู่ทาง235เลยไหม
เดี๋ยวเขาสมมติไว้แล้ว ไม่เข้าหรอก ไปเขาวงก่อน ดักวงแล้วนี่ แม่งไม่ได้ซื้อสไนมาเลยดินี่แหละ
นี่จะในเขาโตเขาเลย
เดินทั้งใส่เดินทั้ง
โมแมนอยู่ป้อมเฮ็ดดิ ด่านเฮ็ดอยู่ในวงนี่นั่นน่ะ จบกู โอ้อยู่บ้านเหี้ยเอ้ย บ้านเฮ็ดมีคนบ่เท
บ่
เขาเล่นบ้านเฮ็ดได้เขาเล่นบ้านเฮ็ดได้
สโมกอยู่พวกมัน
ก็บ้านอยู่ในวงเหรอวะบอน เอดับขวาเท่
เออแบบตัวที่ยิงเข้า เอ้ย โยนเชิงวะ
นี่เราก็เชิงบ่
เออดาวจะเชิงหัวไหม ตัวนึง
เออเบิ่งเอานี่เขาอะไรวะ โอ้เดี๋ยวนี้ถูกวะเอาแล้ววะ มันออกเสือแม่งเอ้ย เอาหัวพ่อมาแม่ง พวกรู้สึกใจตามวะ นี่ยิ่งกูตียิ่งกูตี จากแตกตียิ่งกูอ่ะ
ปาดโต เกินไป
โอ้ ขอแตก
เออแล้วก็ บังอยู่บังอยู่
แต่สโมกไว้แต่
Enemies ahead!
ฮะ
ซื้อมาเข้าสโมกวันนะขาว
เอานึกว่าบอกว่าผู้สมมติใครมาหันนี่
ๆโอ้แมน
มันอยู่เนิ่นสองตัวซุมหานี่อีรับว่าแม่งเอ้ย
นึกสองสองหาตัวนะ
ตัวเดียวได้ตัวเดียวได้เออ
ตายตาย ตายตายตาย
เอ๊ะบักสองบักห้านี่วะ แม่งพวกกูโม่งหายเหรอแก อยากแล้วต้องมายิงมันกัน
อยากเรียนให้กัน
เปิดน็อกดิเปิดน็อกดิ เอ้ยเห็นกูไอ้สัตว์เอ้ยนี่ นิสัยไม่ดี
แต่เป็นเรื่องเข้า วงอยู่นำเพิ่นนี่บ่ได้ย้านเด้
กูเองล่ะ ยัดแมงเราต้อง
เนาะ
ของขี้ แล่นใส่แล่นใส่เลยบัด
ไปยังลาไปยังลา
ไปตัวหนึงก็ได้วะ